เรียบร้อย เรียบร้อยตายไป ความเร็วมาฮะ เรียบร้อย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เรียบร้อยตายสวัสดีวัยรุ่นคุเรียทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเล่นเอเลนดอร์เหมือนเดิมนะครับ ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ไอ ดี RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพจเติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพจเท่านั้น วันนี้ผมจะเก็บ เม็ดเอเลนดอร์ไปเรื่อยๆแล้วก็มาไต่ rank วันสุดท้ายนะฮะ วันนี้วันสุดท้ายนะสำหรับการไต่ rank ก็ มาเล่นกันหน่อยละกันใช่หรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าเห็นมันขึ้นว่าแบบอีกสามชั่วโมงหมดอะไรหมดตีสามอะไรไม่รู้เนี่ย
Sow the seeds of happiness and harvest
<laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะ มา มาดูซิว่าจะเป็นยังไง ค่อยๆฟาร์มไปฮะ นี่ฟาร์มเร็วด้วยเพราะมีฟลอเรนติโน่ให้เราฟาร์มนะฮะ
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
อื ม เราลืมเลย เราต้องออก อุ้ยมันโดนเราด้วย โอ้ลอยอะไรเนี่ย มันต้องออกเป็นธนู เราลืมไปนะฮะ เราเซตเป็นธนูนะฮะ คีแล้วก็ ทอยนะฮะ แล้วก็รองเท้ากันซีซีนะครับผม เพราะว่าไม่งั้นจะโดนลอย เรียบร้อย first blood นะครับผมจังหวะนี
Hands are once again stained with blood.
้ อุ้ยติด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 
Our Slayer Lane tower is under attack.
late game ไม่รู้จะสู้เฮเลนไหวหรือเปล่ามันฮิวเยอะเกินนะ ตัดเลือดก็ไม่น่าจะไหว
Dragon and Slayer have appeared.
The forest has everything you will ever need.
ต้องได้สิต้องได้สิ ไปแล้ว เจ้าปะล่ะ
Back to where it came from.
เมื่อกี้ก็ผมกด skill ไม่ออกเลยเด้อท่านผู้ชมจะบอกไม่ให้โดนแวน stun โดนอิลูเมียลอยมับอุ้ยไม่โดน มีอะไรช่วย ฟาร์มช่วยฟาร์มลงตัวเหรอ เฮ้ยเอาบับบับอุ้ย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  เฮ้ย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 อะไรเนี่ย
Is under attack.
ยังไง ปั๊บโอ้ยเกือบ ฟานติโน่สู้เขา
An ally has
ไม่น่ารอดอ่ะมันมาเยอะเกินอ่ะมันมากันทั้งทีมนะฮะ อันนี้ต้องทิ้งเด้อ ไปไม่ได้เด้อ
The queen slumbers because of a child's
เฮ้ย โอ้ my gosh แวนมาไงเนี่ยแวนฟิกมาเลยเหรอให้ติฟาร์มเหรอ เมื่อกี้คือแวนฟิกมาตันผมนะ เมื่อกี้ผมเห็น
Slayer lane tower is under attack.
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ อุ้ยอุ้ยมันมันเดินบวกกันเละเทะเอาสิ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy
อืม
Enemy
ได้อยู่
Lane tower
ป้อมกลางนี่เป็นไง
Enemy is
ไปแล้ว ดอกคีต้องมา
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
ไงฟรนติโน่เอ้ยลำตึงตึง
Our
อือเฮือลำใต้ป้อม
under attack.
โดนใต้ป้อมไปโดนเชิงเดียวมาไปนะฮะ แม่ฟรนติโน่เจอ เดี๋ยวมาต้องใจเย็นเด้อ ไว้ก่อน มาแล้วแอบแอบ
Our middle lane tower is under attack. Our Slayer lane tower is under attack.
ฟาร์มตามไปก่อน เราน่าจะไหวอยู่ตังเราเยอะมาก แต่ฮายาเตะก็เยอะเหมือนกันนะ
Sow the seeds of
ไม่รู้จะได้บทหรือเปล่ามีคนมากันปะ
harvest joy.
เรียบร้อยตายไป โดนเชิงเราไปนะฮะ ชื้อไปแล้ว ไม่รวมตัวเหรอขอฟังก่อนได้มุ้ย ทางเราสี่พันแล้วให้ติดสามพันหก ผมกำลังคุ้นคิด <laughs> คุณคิดอย่างหวา โอเค ต้องสกินเอ็นดอร์นี้เท่านั้นนะถึงจะผิว ไม่ให้มันลอยผมหรอก เออ
โจมตี Abyssal Dragon
เฮ้ยเฮ้ยเกี่ยวสองปึ๊บปึ๊บอันติมา
Dragon has been
ไม่ได้เหรอ
skill ultimate นะพร้อมแล้ว
เอ้ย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  โอ้ เกือบตาย โอ้โห เดี๋ยวผมต้องออกอันนี้ก่อน อ่า จะเกาะอันเล็กนิดนึงจะเกาะอันเล็กนิดนึง ใครโดนชัตดาวน์อ่ะ
The forest.
เคลียร์เลนก่อน
เพื่อโดน โดนเด้อ
ป้องกัน carry เราด้วย
ต่อต่อเล็กน้อย ต่อต่อไป
กำลังไปโจมตี
แทงไปแล้ว
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โจมตี
ไม่ flicker ว่ะ
ฝากดูแลป้อม
โอ้เอ้ย flicker ไปแล้วนะครับสำหรับเรียวมะ
Our middle lane tower is under attack.
อือหือโอ้โหข้างล่างเนื้อนัวมันกันไปไหนเนี่ย
Attack.
เหมือนเพื่อนเราคือไม่ไหวแล้วตอนนี้โดนนัว
เสริม
เรียบร้อยตายไป โดนไป เอาเอ็นดอคอมโบพิว
ถอย
เอรันดอคอมโบพิว ตัดเลือดเวเลต้องออกปะ เนี่ยผมเดินอ้อมเนี่ยไม่งั้นเนี่ยผมโดน
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
ผมจะตายไหมฮะ ตอนนี้จะรอดไหมเนี่ยแวงเขาจับไปหกแล้วนะ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ลำไหม เชียร์กลางก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมว่าไปไฟท์กับเพื่อนดีกว่า
I will send darkness back
เฮ้ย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 
from.
โอ้โหเจ็บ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 
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ปั๊มเดี๋ยวมาฮะ ปั๊มเดี๋ยวมา
เคลียร์เลนก่อน
ปั๊มเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาโดนผม
Dark Slayer has been defeated.
เร็วมากมันโดนผมเมื่อกี้ตามผมแปดพันแล้ว
The enemy Dark Slayer has been summoned.
มาทำไมมันนี่สตาร์เอ้ยข้ามันสวยครับ
Time will ease the pain,
ถือว่าแจ่ม
but will not heal the wound.
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหน มันจะไปยิงตัวนั้นวะ รวมครับรวม ยิงไป
Even dark powers can be used for good.
อึ๊บเอ้ยปั่นเลยเหรอ
Back to base.
อึ๊บโอ้ยไม่โอ้ยฟอเรนติโนปาดออกไม่โดนไปไปแล้วไปแล้ว อึ๊บอึ๊บตรงนั้นยังไงเวเลสปั่นอ่ะปั่นไม่โดน ผมว่าผมมีเลสเอ้ยเฮ้ยโหโดนนะเนี่ยเหงื่อเรียบร้อย จะไปเหลืออะไรล่ะครับ อ้าวเรียบร้อยโดนเนี่ยผมว่าแพ้ได้นะเรารวมไฟไม่ไม่ไม่นี่ กดอันติไปแล้วฮะ เรียบร้อยโดน ต้องเร็วครับต้องเร็วนิดนึง
Queen slumbers because of a child.
เรียบร้อยโดนไป ฮึบ
โจมตี
โอ้เกือบโดน เฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่ม เฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มเออเฮ้อนี่ไงเรียบร้อย อ้าวไม่เรียบดีกว่าเวเลส
ฉันขอ
อติหมับสวยใจเย็นใจเย็นนะเดี๋ยวมา <laughs> คือจะฆ่าได้เมื่อกี้ถ้าผมแบบดูดเลือดแล้วผมก็ตีสวนก็ได้นะแต่แบบ ผมไม่เสี่ยงดีกว่าเพราะมันตายแน่เลย
The forest has everything you will ever need.
ก็เลยไม่เสี่ยงเลยหลบๆเอาแล้ว กัน เห็นไหมเร็วมามันก็ตาย
Darkness back to where it came.
งูเมื่อกี้ผมเกือบตายนะ
ระวัง Dark Slayer โจมตี โจมตี
ไม่ได้อะ เฮ้ยเฮ้ย
Time will ease the pain.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เรียบร้อยตายไปสอง ผักทีเดียวกระเด็นหมด เอ้ยจะดักเงาเหรออ่ะแน่รู้รู้ รู้
โจมตี Dark Slayer
เมื่อกี้จะผลักสวยจัดเลยนะเมื่อกี้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ผลักทีกระจุยกระจาย
โจมตี Dark Slayer
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
ไปครับ Dark Slayer ตามสูตร อะไรอ่ะ ทำไมเน็ตผมปิงปิงวะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมว่าปะ
รวมตัว
Dark Slayer has been summoned.
ท่านผู้ชมว่าเน็ตผมปิงปิงปะ เนี่ย เอาฟลอเรนติโน ถามก่อน
Everything is worth
อย่างนี้ตายหมดก็เรียบนะเนี่ยเรียบนะ เออคือตายเลยเรียวมะ
The forest has everything you will ever need.
แวนผมจะ โดนตายไหม ผมคิดว่าตายไหม
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม โจมตี
ไฟยังไงให้ชนะฮะเอ้ยโจมตีอีกแล้วเหรอ
And harvest joy.
เฮ้ยอะไรเนี่ย อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะเข้าไปตายอย่างนี้ก็ไม่ไหวเด้อ เฮ้ยเฮ้ยอันติอะไรวะนั่นเอ้ยอะไรวะเนี่ยมีแต่คนโยน เฮ้อ
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
มีแต่คนโยนเด้อ อ๋อหอยจบเลย กดไม่ทันด้วย
ต้องการกำลังเสริม
จะดักเลียวซะหน่อย ผมเล่นเยอะไม่ได้นะนี้
รวมตัว
ต้องรอไฟใหญ่จริงๆ
ระวัง Dark Slayer ให้
เอ้าตายอีกแล้วว่า <laughs> เฮ้ย
เคลียร์เลนก่อน
ฟิกเกอร์รอดด้วยเหรอศาสตร์แบบผลักสตัน
โจมตี
จุดพลิกผันว่ะ
Darkness back to where it came from.
ได้แล้วก็ถอยฮะได้แล้วก็ถอย
เคลียร์เลนก่อน โจมตี
เรียบร้อย เรนดอร์ตัวเปิด
Has been defeated. Your tower has H P is low. Back to base.
กลับบ้านไป เพื่อน
Our infinite slayer is pushing.
โจมตีป้อมศัตรูเลย เลนมังกรที
ตีตีฮิวไปไหน ฮิวไปไหน เรียบร้อยฮิวไปไหน เออ เดี๋ยวเรียกมาตัวเดียวอะไรเนี่ย ไม่มีใครสามารถจับเอเลนดอร์ผมได้ผมเล่นเอเลนดอร์พิวมาก นี่ขออวยตัวเองนิดนึง ตูม เรียบร้อยจบกันไปแล้วนะครับสำหรับเอเลนดอร์ ยี่สิบแปดดาวครับผมยังแบกครับเกมนี้เกือบแห้ง
Life is as
ยิงไปเท่าไหร่
as blooming flowers.
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หือหือสิบห้าคิวเลยเหรอวาเลนติโน <laughs> damage หกเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวน้อยไปไหม น้อยไปนะ อันนี้น้อยไป โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านี้ก็ bye bye